สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับ ต้องสิงห์บุรีครับ วันนี้ก็มีสมเด็จแพรสัมพันธ์มาให้ชมกันนะครับ เป็นสมเด็จแพรสัมพันธ์ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เนื้อเกสรครับ จะสร้างปี 2512 ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เครื่องนะครับ ลองมาชม รอบๆองค์พระกันแล้วกันนะครับ ขอบด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นขอบด้านบน ขอบตัดด้านข้างครับ ขอบตัด อีกด้านนะครับ นี่ค่อนข้างเห็นจุดชัด เสียงจะโตครับ กลมๆ สวยครับ ดูฟอนต์หนังสือครับ ฟอนต์หนังสือ ลึกครับ พระมีมิติครับ ดูจาก บริเวณ ของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเราลง กล้องส่องเนื้อดู กันดีกว่าครับ เนื้อเป็นไงครับ จัดๆ เกศานี่ ทั่วองค์เลยจริงๆครับ ดูด้านหลังกันบ้างครับ ดูดิครับ ดูเกศา อยู่ที่ บริเวณคิ้วหลวงพ่อครับ ทั่วองค์จริงๆครับ เกศาองค์นี้ นี่เป็นรอยขอบตัดนะครับ ขนาดด้านข้างยังมีเกศาครับ ดูดิครับ น่าจะเกิน100ชิ้นนะครับองค์นี้ หน้าหลวงพ่อยังหนุ่มอยู่เลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พระค่อนข้าง จะ ดูเป็นธรรมชาติดีครับ การหดตัวของพระ แล้วก็ มิติพระ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้จะเอียงให้ดูทางไหนดี นี่ฮะ คือบอกว่ามันดูง่ายครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ให้ ชมเพียงเท่านี้กันครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ